สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะลุงแจ่มออนแอร์กลับมาพบกับท่านผู้ชมเวลาเดิมแบบนี้นะคะวันนี้ 30 เมษายนนะคะ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ครับ
อยู่กับดิฉันยาและคุณ
ครับ
ลุงแจ่มคุณวิทูลนะคะ
อืมมาพร้อมกับความร้อน
ยังร้อนอยู่
ระอุ ร้อนมากๆนะฮะร้อน
นะคะ นี่หมดเดือนเมษาแล้วนะคะแต่ความร้อนยังไม่ไปไหนนะคะ
ครับ ใช่
ตรวจสอบกับกรมอุตุนิยมวิทยานะคะที่สถานีข่าวระวังภัยเราติดตามเรื่องของอุณหภูมิสภาพดินฟ้าอากาศมาตลอดนะคะบอกว่าสัปดาห์นี้
ครับ อืม
ยังร้อนไปอีกหนึ่งสัปดาห์
เป็นไงฮะ ครับ
ก็ขอให้เป็นอย่างนั้น เดี๋ยว <laughs> จะเข้าหน้าฝนแล้วนะคะในช่วงกลางเดือนพฤษภาคม
<laughs> ครับ อืม
นะคะ
ฝนมาก็ไปทำนากัน
ยังพอทนได้
ครับแต่ขณะเดียวกันหน้าร้อนนี่ก็เป็นเสน่ห์ของประเทศไทยนะ
<laughs> ค่ะ
เพราะว่าอย่างช่วงที่ร้อนๆเนี่ยประเทศอยู่ในประเทศหนาวเนี่ยที่เขาหนาวมากๆเนี่ยเขาจะจะกลับมาที่บ้านเราเพราะว่าเขาต้องการแสงแดดในร่างกายมากทีเดียวฮะ
ค่ะ เป็นช่วงไฮซีซั่นว่างั้นเถอะนะคะที่นักท่องเที่ยวต่างชาติต่างประเทศทุกมุมโลก
ใช่ใช่ อืม นะโดยเฉพาะโดยเฉพาะทางภูเก็ตใช่ไหมครับตอนนี้
มาเที่ยวทะเลประเทศไทย โอ้โหสวยที่สุดนะ
เรียกว่าคนไทยเนี่ยไม่ต้องไปก็ได้ เพราะเป็นภูเก็ตเป็นสวรรค์ของเมืองนานาชาติไปแล้ว
ทำไมอะคะ ค่ะ
นะมีแต่ชาวต่างชาติเนี่ยแห่กันมาทั้งญี่ปุ่นไทยจีนฝรั่งไปกันหมด
แต่เราก็ไปเที่ยวได้เหมือนกัน
นะครับ
แล้วนี่เขาเพิ่งจะมีการจัดงาน
ครับ ครับ
รวมพลคนรักภูเก็ตนะคะเรียกความเชื่อมั่นเกี่ยวกับเรื่องของภัยพิบัติแผ่นดินไหวข่าวลือต่างๆลุงแจ่มค่ะ
อืม ครับ ครับโดยเฉพาะแผ่นดินไหวใช่ไหมครับที่สร้างความสะเทือนพอสมควรกับการท่อ่งเที่ยวนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช ใช่ค่ะแต่ว่าก็สามารถที่จะเรียกความเชื่อมั่นกลับคืนมาได้
ครับ อืม ครับ
นะคะทีมงานของเราทีมข่าวระวังภัยนะก็ลงไปเหมือนกันคุณนิติรัตน์บัวจันทร์แหมรายงานบรรยากาศแล้วคึกคักน่าดูนะคะแต่ที่นี่น่าจะเป็นป่าตองใช่ไหม
อืม ครับ ครับ
หรือว่าที่ไหนนะคะที่ป่าตองนักท่องเที่ยวนั่งเรียงแถวเลยนะคะ
อันนี้ที่ป่าตองนะฮะ ครับ นวด
มัมัสซาดนะไทยมัสซาด
มัสซาจอืม
รายได้ดีมากๆ
ครับตอนนี้ก็โด่งดังไปทั่วโลกนะฮะมีมัสซาจไทยนี่ทุกแห่งเลยที่ไปนะไม่ว่าจะเป็นที่ไหนบางแห่งนี่ขึ้นป้ายไทยเลยนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ขึ้น
ค่ะ
ขึ้นป้ายว่าเป็นไทยเลยมีคำว่าไทยเลยเออ
ไทยเท่านั้น นะของแท้ต้องมานวดที่ประเทศไทยเนี่ยแหละนะคะ
ครับ ใช่ครับครับ
พูดถึงที่จังหวัดภูเก็ตเนี่ยนะคะก็มีปัญหาที่ท่านผู้ชมร้องเรียนมาหาลุงแจ่มเหมือนกัน
อ่ามีจดหมายมาครับ
มีจดหมายมานะคะชื่อว่าคุณยิหวานะคะเป็นคนไทยนี่แหละ
ครับ อืม
เราว่าแต่งงานนะคะมีครอบครัวสามีเป็นคนฝรั่งเศส
ครับ
นะคะก็มาเที่ยวเมืองไทยมาอยู่เมืองไทย
อืม
คุ้นเคยเป็นอย่างดีแต่ว่ามาเที่ยวที่ที่นี่ที่ภูเก็ตนะคะ
ครับ คุณยี่หวาเนี่ยเขา
ก็มาเกิดปัญหาขึ้น
เขาแต่งงานกับคนฝรั่งเศส
ค่ะ
เสร็จแล้วก็ไปอยู่ที่ฝรั่งเศสด้วยนะจบเนื่องจากว่าจบอักษรศาสตร์ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยไปทำงานให้กับสมาคมไทยฝรั่งเศส
ค่ะ ใช่ค่ะ
มีลูกศิษย์ลูกหาที่ชื่นชอบเมืองไทยอยู่เยอะแยะเลย
อืม
ทีนี้ลูกศิษย์ลูกหาเหล่านี้ที่ทำงานอยู่ด้วยกันเนี่ยก็บางคนก็ขอเรียนภาษาไทยด้วยก็สอนเพราะว่าจบอักษรศาสตร์ใช่ไหมครับและทุกๆปีก็จะมาเที่ยวที่ไหนที่ภูเก็ตนี่แหละ
ค่ะ ก็ชักชวนนะคะเพื่อนๆต่างชาติด้วย
ครับโดยเฉพาะมีอยู่คนหนึ่ง ที่รักเมืองไทยมาก
ค่ะ
ชื่อฟังซัว
อ่า
อ่าฟังชื่อก็บอกแล้วว่าฟรังซัวในฝรั่งเศสแน่นอนนะครับ
คนฝรั่งเศสแน่นอน ใช่ค่ะ
ครับ
ก็มาเที่ยวเมืองไทยสองเดือนนะคะ
อืม
ฟรังซัวนี่นะคะแต่ก็ได้มีเหตุที่ทำให้เกิดปัญหาขึ้นมีความระแวงเขาจะใช้คำใช้คำนี้
ครับ จะ
ระแวงในการใช้ชีวิตในเมืองไทยนะคะ จากที่เคยรู้สึกดีแต่ว่าครั้งหนึ่งที่เคยไปพักที่ที่พักแห่งหนึ่งนะคะชื่อว่า
ใช่ ครับ
Good Night Guest House นะคะ อยู่แถวแถว
อืม
ป่าตองนะคะ อยู่หาดป่าตองนี่แหละนะคะอำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ต
ครับ
เขาไปเก็บ
อืม
ของมีค่านะคะ ทรัพย์สินเงินทองต่างๆไว้ในเซฟเฮาส์ในห้องพัก
ใช่ที่มันหายไปดิครับ
ปรากฏหายไปไหน
อืม
อยู่ๆก็หายไป
ครับที่หายไปมีพาสปอร์ตเงินสดเงินทั้งเงินไทยเงินยูโรบัตรเครดิตแล้วก็กล้องถ่ายรูป
ค่ะ
อืมหายไปเลย
หายไป โอ้โหทรัพย์สินนี่หลาย
ครับ
ตีเป็นหลายหมื่นใช่ไหมฮะหลายแสนค่ะ
อืม ครับเพราะว่าเป็นเขามีตู้เซฟให้ด้วยนะ ซึ่งไม่น่าที่จะเป็นไปได้ใช่ไหมฮะแล้วก็
ค่ะ ใช่ค่ะ
เราไปฟังดูนะครับว่าเขาถามมาอย่างนี้ครับเขาถามว่าตำรวจท่องเที่ยวทำอะไรได้บ้างในเรื่องนี้
อ่า ค่ะ อืม
อืม
ค่ะ เอางั้นเราไปคุยกับตำรวจนะคะ
ครับ
ตำรวจท่องเที่ยวที่ดูแลนะคะในพื้นที่ ร้อยตำรวจเอกศิราเมธธนพันธ์สิริ รองสารวัตร ตำรวจท่องเที่ยวนะคะ
ครับ
ตำรวจท่องเที่ยวสองกองกำกับการห้านะคะ สวัสดีค่ะ ท่านรองคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับผม
ค่ะ ได้เข้าไปดูคดีนี้หรือยังคะ เรื่องของทรัพย์สินที่นักท่องเที่ยวต่างชาติหายไป
ได้มีได้มีการสอบถามเบื้องต้นแล้วนะครับไปไปสอบถามนะครับ
ค่ะ
ก็ เนื่องจากมันมีหลายเคสแล้วก็ความเฉพาะเจาะจงของของเคสนี้ครับ รายละเอียดมันไม่เพียงพอ แต่
อืม
ค่ะ
ว่าที่เราเข้าไปตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ย ก็พบว่ามีครับ
มีอ๋อครับ
ค่ะ
ครับ
มีเหตุเกิดขึ้นจริงตามที่เขาร้องเรียนมา
มีหมายถึงว่าลักษณะคือมีการขโมยโจรกรรมของไปจากจากเซฟเฮาส์เหรอคะ
ครับ
อย่างนี้ครับคือ ทางตำรวจเนี่ยจะรับทราบเนี่ยก็ต่อเมื่อได้รับการแจ้งความหรือการประสานใช่ไหมครับ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าเคสนี้เนี่ยเรายังไม่ได้รับการรายละเอียดมาว่า ว่าเกิดวันไหนชื่อผู้เสียหายชื่ออะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ครับ
เราทราบเพียงแต่ว่าได้รับอีเมลมาเกิดขึ้นที่นี่เราเข้าไปสอบถามเบื้องต้นครับ
อืม
ก็พบว่ามันมีเคสอย่างนี้บ้างฮะ
ครับ
แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าเคสไหนเป็นเฉพาะเจาะจง
ค่ะ
อ๋อ
ครับ
อ่
เหรอฮะครับ
เคสนี้เลย
า
เลยไม่แน่ใจว่าเกิดขึ้นยังไงครับ
อืม ครับ
ค่ะ
มีเห็นบอกว่าตำรวจบอกว่ามีเคสอย่างนี้เหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นบ่อยๆมีจากสถิติเราเป็นยังไงบ้างครับ
จากจากสถิติแล้วเนี่ยเนื่องจากของหายในโรงแรมนี่นะครับก็มีเนื่องจาก
อืม
มีคนที่เข้ามาทำงานที่จังหวัดภูเก็ตเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับก็
ค่ะ
หลากหลายนะครับแต่จริงๆแล้วเราเนี่ยก็จะออกตรวจตราอยู่เป็นประจำนะครับเพื่อเพื่อลดอัตราเสี่ยงที่จะเกิดปัญหาอย่างนี้ครับ
ค่ะ
อืม
ทางท่านรองคะ ในกรณีของคุณยี่หวาเพื่อนคุณยี่หวาคุณฟังซัวที่เป็นชาวฝรั่งเศสเนี่ยนะคะ ทาง
ครับผม
ทางตำรวจแนะนำให้ไปแจ้งความอีกครั้งหรือยังไงคะ ถึงจะสามารถที่จะสืบเรื่องนี้ได้
คือถ้า ถ้าเป็นเคสนี้นะครับเราจะต้องทราบรายละเอียดเบื้องต้นให้ครบถ้วนซะก่อนครับผมถึง
ค่ะ
ครับ
จะดำเนินการต่อได้ครับ
ครับ
ค่ะ
ได้รับเพียงแต่อีเมลเอ่อเบอร์โทรประสานหรือว่าเราอีเมลกลับไปแล้วเขาก็ไม่ตอบว่าเขาเสียหายที่ไหนเวลาไหนยังไงวันไหนเนี่ย
อืม ค่ะ
อืม
เราก็เลยจะไม่ทราบรายละเอียดเบื้องต้นว่าอะไรหายไปบ้างอย่างเงี้ยครับทราบเบื้องต้นก็มีเท่านั้นเอง
ครับ
ค่ะก็ก็จริงนะคะ
ครับ
อืมครับ
ต้องไปลงบันทึกไปแจ้งความไว้ก่อนนะคะก็จะแนะนำคุณยี่หวานะคะถ้าเกิดดูคุณยี่หวาดูรายการอยู่นะคะก็
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
ให้คุณฟังซัวเนี่ยนะคะไป
ครับ ครับ
แจ้งความใช่ไหมคะแม้ว่าจะเป็นชาวต่างชาติก็ไปไปแจ้งที่ตำรวจท่องเที่ยวได้เลย
ใช่ครับเพิ่มเติม ตำรวจท่องเที่ยวก็ได้หรือว่าที่สภ.กระทู้ในท้องที่ที่เหตุเกิดก็ได้ครับ
ก็ไปแจ้งความท้องที่หรือเปล่า
ค่ะ
ได้
ครับอันนี้รู้สึกเขาไปแจ้งความแล้วนะฮะเท่าที่ผมได้เอกสารมานี่ แจ้งความไว้แล้ว
อ๋อผมยัง ยังไม่ทราบเรื่องของสำเนาบันทึกประจำ
อืม
อ๋อเหรอฮะ
วันเลยครับ
ค่ะในในส่วนของของสถานีตำรวจภูธรที่นั่นอาจจะแจ้งความแล้วแต่ว่าจำเป็นต้องไปแจ้งที่
ก็ว่า แจ้งที่เดียว
ตำรวจท่องเที่ยวไหมคะหรือไม่หรือไม่ต้อง
ไม่ต้อง
จริงๆจริงๆดำเนินการไปแล้วครับ
แจ้งความไว้ที่เดียวก็พอ ฮะ
ค่ะ
แต่ว่าเราเป็นหน่วยเสริมหากว่าไม่เข้าใจนักท่องเที่ยว ยังไม่เข้าใจรายละเอียดลึกๆเนี่ยก็ถ้าเรียกเราไปช่วยเนี่ยเราก็ออกไปทำงานร่วมกันได้ครับเป็นการ
อืม ครับ
ค่ะ
บูรณาการมากกว่า
ค่ะอ่าอย่างนั้น
ครับ เราต้องควรจะไปแจ้งแจ้งท้องที่หรือว่าแจ้งที่ท่องเที่ยวดีฮะ
เอ่ออย่างนี้ได้ทั้งสองที่เลยครับ
ในกรณีถ้าเกิดเหตุแบบนี้ นะฮะ
เพราะว่าตำรวจทุกคนก็ดูแลนักท่องเที่ยวดูแลประชาชนอยู่แล้วครับแจ้งที่ไหน
อืม
อืม
ก็ได้เลยครับ
ค่ะ
ครับนี่เขาบอกว่าพอของหายใช่ไหมฮะ พอเจ้าหน้าที่มาเปิดปรากฏว่ามีเงินสดบัตรเครดิตหายไป
ครับ
อืม
พาสปอร์ตกล้องถ่ายรูปยังคง
ครับ
ค่ะ
อยู่ไม่มีร่องรอยของการงัดแงะ
ครับ
ที่พักไม่รับผิดชอบใดๆแจ้งความตำรวจได้เพียงข้อมูลว่าเกิดเหตุเช่นนี้บ่อย
ครับ
และหลังจากนั้นเขาก็ต้องพกของมีค่าเนี่ยติดตัวอยู่ตลอดเวลาจะไปเที่ยวช่วงดึกก็ยังต้องพกไปด้วยทุกอย่างนะฮะไม่ได้เก็บของไว้ในเซฟนี่หมายถึงว่าเกสต์เฮาส์เนี่ยเขามีเซฟไว้สำหรับเก็บของที่มีค่าด้วยนะไม่ใช่ว่า
อืม
ครับ
วางไว้ที่ห้องพักด้วยนะ
ค่ะให้เก็บไว้เลยกันหายแต่กลายเป็นแต่กลายเป็นว่าใส่ไว้กลับหายไปนะคะแล้วก็ทางทาง
นะอันนี้อยู่ในเซฟเลยกันหายกลับหาย ครับ อืม ครับ
อืม
ที่พักก็ไม่ได้ไม่ได้รับผิดชอบตรงนี้ด้วย
ครับที่เขาสงสัยคือเขาสงสัยว่าเจ้าหน้าที่ที่พักต้องรู้เห็นเหตุการณ์แบบนี้หรือเปล่าอย่างเงี้ยฮะ
ครับ อืม ครับ
ฮะ
คือเบื้องเบื้องต้นถ้าจะให้แนะนำครับเราเราต้องเริ่มจากการเลือกสถานที่พักก่อนเลยนะครับเพราะ
ค่ะ
ครับ
บางทีเนี่ยในแต่ละเกสต์เฮาส์ก็ไม่เหมือนกันบางคนต้องการจะทำธุรกิจ
อืม
เอ่อห้องพักจริงๆแต่บางคนก็ต้องการที่จะเปิดขึ้นมาเพื่อ
ครับ อืม
เอ่อกิจการอื่นหรือหลอกลวงนักท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็พยายาม
อืม
ครับ
สืบสวนปราบปรามถ้าเราพบเนี่ยเราก็พยายามจะดำเนินการให้หมดครับ
อืมครับ
ค่ะ
ครับ
อ่าแล้วก็จริงๆแล้วมีกรณีอย่างนี้เกิดขึ้นที่ภูเก็ตเนี่ยเยอะไหม
อืมอย่าง
ครับ
คะ
คือถ้าของหายในโรงแรมเนี่ยจะไม่ค่อยเยอะเพราะถ้ามีสักสามสี่ครั้งเราก็จะรู้ละว่าใครทำนะฮะเราก็จะ
อืม
อืม
จับมันก็มีบ้างนะฮะแต่ว่าไม่เยอะครับ
เนี่ย
ค่ะ
ที่เยอะคืออะไรฮะ ที่เป็น
เออเป็นพวกหายเองอย่างเงี้ยครับไป
บ่อยๆที่ไปเก็บ
เราไปเที่ยวขึ้นไปบนเรือแล้วก็เล่นน้ำหล่นหายอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
หรือว่านั่งมอเตอร์ไซค์นั่งรถประจำทางแล้วหล่นหายบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ
ค่ะที่ที่บอกว่าเอ่อสามารถถ้าเกิดเกิดขึ้นแล้วจับไม่ยากเนี่ยก็คือว่าเอ่อลักษณะ แบบนี้ว่าถ้าเกิดเอ่อใส่เอาสินทรัพย์สินต่างๆใส่ไว้ในเซฟเฮาส์เนี่ย
อืม
แล้วไม่มีร่องรอยการงัดประตูงัดอะไรเนี่ยเป็นไปได้ว่าคนในบุคคลภายในเนี่ย
ครับผม อ่าใช่ครับ
นะน่าจะเป็นคนมีกุญแจปั๊มไว้
สงสัยได้ว่าตรงนั้น
อืม
ใช่ครับเราก็จะเข้าไปจะตรวจสอบว่าวันไหนเวลาไหนใครเข้าเวรมีใครอยู่บ้าง
ค่ะ